เมื่อคืนนี้ฝนตก ฟ้าหลังฝนย่อมเย็น แล้วมาอยู่ในห้องแอร์มันก็เย็น เย็นอย่างไร เราก็ยังต้องดื่มน้ำ เพราะว่าน้ำมันช่วยเผาผลาญ มันเป็นทำให้เกิดพลังงาน เราดื่มเมื่อเรากระหาย ทางที่ดีก็ควรจะดื่มน้ำ
เชิญชวนเรื่องพักวันเลยนะครับแล้วต้องพูดใหม่วันจันทร์นะครับ
ที่บริสุทธิ์ก็คือน้ำไม่มีรส
มีจักรวรรดิธุระนะครับเดี๋ยวนี้เรามาจับตอนบ่ายโมงตรงครับ
คือ ที่ พูดง่ายๆก็คือน้ำเปล่า แต่บางครั้ง เราก็อยากดื่มน้ำที่มันให้ความรู้สึกที่อร่อยบ้าง อย่างเช่นน้ำอย่างเงี้ย มันมีหวานนิดนึง มีกลิ่นหอม มีหลายๆอย่าง มันก็ต้องชอบที่จะดื่ม แต่ก็ไม่ลืมหรอกที่จะต้องดื่มน้ำเปล่า แล้วเราดื่มน้ำแล้วเราอยู่ในที่เย็น เหงื่อมันก็ไม่ออก แต่มันจะไปทางการปัสสาวะ เราก็ต้องยอมที่จะขยันไปปัสสาวะได้ โดยเราก็ต้องดื่มน้ำด้วย ไม่ใช่ว่าอ๋อไม่อยากเพราะไม่อยากไปปัสสาวะก็เลยไม่ดื่มน้ำ ร่างกายถ้าขาดน้ำมากๆ ผิวพรรณก็จะแห้งและเหี่ยว และมีปัญหาต่อสุขภาพที่พูดถึงน้ำขวดเนี้ย ขวดขนาดนี้บรรจุได้เท่ากับ360 มิลลิลิตรนะโอ้ยมีสูตร มีส่วนผสม มีวิตามิน มีคอลลาเจน ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็ยังดี ก็มีส่วนในการช่วยบำรุงร่างกาย แล้วยามกลางคืนเวลาเรานอน ถึงเวลามันก็จะมีความรู้สึกที่ปวดปัสสาวะ เราก็ต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะ ถ้าหากว่าอากาศเย็นมากๆ ก็ปัสสาวะบ่อยหน่อย แต่มันจำเป็น เพราะการปัสสาวะก็คือการขับถ่าย ส่วนเกินคือน้ำนี่ชำระล้างในร่างกายเราแล้วก็ ขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะฉะนั้นมันก็จะมีสี เหลือง สีที่ว่ามันล้างพวกของเสีย พอเช้าขึ้นมาเราก็ต้องอาบน้ำ อาบน้ำเพื่ออะไรเพื่อการชำระ ร่างกาย ให้มีความสดชื่น บางคนคิดว่าเอ๊ะนอนตอนนอนนะไม่ได้ออกกำลังไม่ได้อะไรเลยตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องอาบน้ำ จริงๆแล้ว เวลาเรานอนเนี่ย เหงื่อมันมีเหงื่อ ซึมออกมา นอกร่างกาย มันตื่นขึ้นมามันก็จะมีความเหนียวเหนอะหนะร่างกาย ต้องรีบอาบน้ำซะก่อนเถอะ หรือว่า เวลาเราออกนอกบ้าน เข้าบ้านปุ๊บ สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการอาบน้ำชำระร่างกายเพราะว่า ในร่างกายเราก็ติด สิ่งสกปรกโดยเฉพาะฝุ่นเชื้อโรค แล้วเราจะพาเชื้อโรคฝุ่นเข้าไปในบ้านเราได้อย่างไรเราก็ต้องชำระ ล้าง ชำระ ล้างร่างกายให้สะอาด แต่ ไม่ถึงขนาดจะต้องมานั่งสระผมทุกวันเพราะว่าการสระผมทุกวันมันก็จะทำให้ รากผม เสื่อมรากผมร่วง รากผมไม่แข็งแรงผมมันจะร่วงง่าย ก็ถ้าเรา รู้สึกว่า ศีรษะมันเหนียวเหนียวแล้ว ถึงจะสระผมแต่ถ้าคนผมน้อยๆหรือผู้ชายก็อาจจะสระผมได้ทุกวัน